ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในรายการ It's T Print เราก็อยู่กันในเกม Ben10 VILGAX Attack นะครับผมก็ มาต่อกับภารกิจที่เราต้องไปดาวไวมัสนะครับผมก็โอเคฮะ ก็ทำดีขึ้นแล้วนะ เสียงดีขึ้นอะไรดีขึ้นเนาะเพราะว่า ผมก็ไปไอ้นี่มาเนาะ ไป detect เสียงอะไรมาหลายๆอย่างมาใหม่ ถ้ามันไม่ดังมาอภัยนะครับ แต่ผมว่ามันดังแล้วนะ มัน skip level ได้แน่นอน เกียดเล่นนะครับ ไปเลยฮะ กิฟจะพาเรามาถึงไหนเอ่ย มัน detect หน่อยนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค ก็คือสรุปนะครับผมครั้งที่แล้วเราสู้กับไซฟอนนะครับ แล้วไซฟอนก็หนีไปนะครับ แล้วก็เหมือนจะพาราด็อกซ์จะใบ้อะไรบางอย่างให้กับเรานะครับ ซึ่งปู่แม็กก็ได้ทิ้งปริศนาเอาไว้เพื่อให้พวกเบนเบนได้แก้นั่นเอง โอเคนะครับ โอเคครับ นี่คือดาวไวมัสจริงเหรอวะ ไวมัสหรือไวมัสไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ ดาวของแอสมัสแน่นอนครับ
Wow. So this is Vulpin.
นี่คือดาววูปินน่ะเห รอ
I always wondered what my aliens' home planets were like.
ทำไมแม่งไม่เหมือนที่เราคิดเอาเลยวะ
Get out more, Ben.
เฮ้ย ก็รีบทำให้มันเสร็จแล้วก็รีบกลับเถอะเบน นี่เรื่องมากเลยวะนี่มันดาวเอเลี่ยนไอ้เหี้ย
Grandpa?
ปู่ฮะ
How are we gonna find him?
เราจะหาเขายังไงอะจะเจอปู่ได้ยังไง
Guys, look!
ดูสิเบน นั่นไงตา
Gwen,
ช่างประปา
it might be a trap.
แต่ระวังนะเกวนถ้าจับอาจจะเป็นกับดักก็ได้นะ
Not.
หรือไม่ก็
Ben, I hope you find this message in time. Vilgax's forces have already invaded Vulpin.
ตอนนี้นะเบน
Our intel has it that
วิลแก๊กทหารของวิลแก๊กได้ยึดครองดาววูเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
special piece of alien tech for Vilgax. Identity unknown,
ก็คือ feel ประมาณว่า
purpose unknown.
มันทำการสร้างอุปกรณ์เอเลี่ยนบางอย่างขึ้นมานะครับ
You have to
แล้วก็อย่าพยายามให้วิลแก๊กรู้นะครับไม่งั้นจะเป็นปัญหาแน่ๆ
before Vilgax shows up to get it. I'll be in touch.
You heard the man.
ได้ยินแล้วใช่ไหม
Stay with Ship.
พวกนายอยู่กับชิปนะ
Way, Ben.
เบนแต่ว่าไม่นะ จะไปกับเธอ
If Does show up, it's gonna take all of you to hold him off. I hate.
ถ้าวิลแก๊กเจอพวกเราก็ต้องมันจะอาจจะเอาเราไปแค่ทุกมันจะเอาเราไปทุกคนเลยนะแค่คนเดียวเถอะก็คือภารกิจครั้งนี้นะครับ feel ประมาณว่า เราจะมาเอาเทคโนโลยีบางอย่างของวิลแก๊กนั่นเองนะครับผมซึ่งก็น่าจะเดากันไม่ยากหรอกว่ามันคืออะไร นะฮะ ก็อุ้ย เปิดมาก็อะไรเนี่ยเฮ้ยใจเย็นดิ ตัวละครที่เก่งสุดในโลก โอเคครับเยอะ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 ครั้งนี้เยอะ มืดด้วย เกม capture มันจะมืดนิดนิดนึงนะครับ Congratulations have unlocked a new abilities. Click for on and abilities press X. Spider Monkey Earthquake แล้วกันนะครับ อะไร ชอบตัวนี้ก็ไม่บอกไอ้เหี้ย คือครั้งนี้ พยายามไม่เหยียบพวกนั่นนะ พวกที่เป็น เย็นเย็นเย็น โอเค ได้ เออ ได้ของหลักเลยครับ มืดไปไหมเอ่ย เราเก็บเลือดก่อน ว่าต่อยระเบิดแน่เลยว่ะพวกเนี้ยผมว่าต่อยระเบิดแน่ๆครับ ไปเนี่ย รู้เดี๋ยวขอเลือดก่อนดิต่อยระบึ้มไหมเนี่ย เลือดครับเดี๋ยวไป เนี่ยถ้าเป็นภาคเก่ามันจะระเบิดนะ
You should be able to ignite those gas fumes with Swampfire's fireballs and destroy obstacles. Give it a shot.
โอเคก็คือถ้ามี fireball อย่างนี้ให้ใช้ Swampfire นะครับ ถ้ามีแก๊สอะไรพวกนี้ Swampfire สามารถที่จะ ทำลายมันได้ เกลียดเกมที่มันมีกระโดดเนี่ยเหี้ย ขอโทษนะครับสักครู่หนึ่งนะผมเคลื่อนของอะไร เกิน แสงมันอาจจะไม่ได้เยอะเนาะ ภาพมันสวยอยู่นะโอเค มาลองกันต่อเลยแล้วกัน อ้าว โหลดเลย โหลดเลย ทุกคนมันยากอะตรงเนี้ย แต่เสียง Spider Monkey ไม่เสียงเอเลี่ยนไม่เท่เลยอะ ทำไมวะ เหี้ย เล่นยากจังอะ โอเค เกลียดจริงๆเลยกระโดดเกมนี้เนี่ย ไป ไหนต่อโอ้โห อยากจะบ้าตาย โหเราเริ่มจากตรงนี้ ทำไมอะผมไม่ชอบกระโดดเลยอะเกมเนี้ย เอาแต่กระโดด step เดียวพอโอเค ผมไม่ชอบเกมนี้กระโดดจริงๆนะผมพูดเลย แบบไม่ชอบเลยอะ แบบเกมเนี้ยมันดีเพราะว่าเนื้อเรื่องมันดีนะที่ผมเอามาเล่นเนี่ยไม่ได้เล่นเพราะว่า นี่นะ step เดียว นี่ต้องสอง step ว่ะ โอเคครับถึงแล้ว ยังไงต่อ นั่นไง ปล่อยมัดมาแล้วครับ combo เป็นไงนะ1 2อุ๊ย โอเคครับ ต้องมีอีกนั่นไง อย่า เย็นเย็น หนู ขอเลือกก่อน ที่มันก็ไม่ได้หายไปเยอะนะ เฮ้ยตัวเหี้ยเนี่ย มีงูออกมาครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะมองไม่เห็นกันแน่เลยครับ น่าจะมืดไปใช่ไหม ผมว่านะ ใช่ไหม จะมืดไปใช่ไหม นี่เรากำลังดีครับ สู้ไงเนี่ยเอาตัวที่มันยิงได้ดีกว่า ยิงมั่วเลย โอ้ย กูอยากจะเครซี่ อย่าให้กูกระโดดใหม่พอ ถือว่าเขา แต่ต้องสู้กับมันนั่นใหม่โอ้โห เป็นด่านที่ยังไม่เคยเล่นนะผมหาตัวที่มันยิงได้ดิ ตัวอะไรที่มันยิงได้วะ โคมาสโตนไง อยู่ไหนอะ เฮ้ย โคมาสโตนหายไปไหน เอาเวรแล้วครับโคมาสโตนหาย ตอนนี้สักตัวเหอะ เหี้ย Coma Stone หาย อ้าวอย่างงี้ก็ ไม่ดีแล้ว Coma Stone หายครับ เล่นยากดิ เหี้ย Coma Stone หาย Coma Stone หายครับ Coma Stone หาย นี่เรื่องใหญ่แล้วครับ มันล็อกไงอ่ะ มันล็อกเราเล็งไม่ได้ด้วย ตัวเล็งไปไหนวะ เออ ไม่มีตัวเล็งเลยเหรอ ขอดู Attack Combo ก่อน ฮิวมังกรซอ Earthquake ก็คือ สี่เหลี่ยมแล้ว R2 นี่ต้องมีประโยชน์เลยดิ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยขอโทษทุกคน ตายเยอะมากด่านนี้ก็คือผมไม่รู้ว่าแล้ว Coma Stone มันหายไปไหนอ่ะ เออไอเวนเดี๋ยว เย็นดิ เออ จะฆ่ากูแล้ว เออใจเย็น เสียงไม่เหมือนปีศาจมากกว่า 1 2 3 R2 1 2 3 ตัวหนึ่ง โอ้ มันจะใกล้แล้วแหละ สวย โอ้ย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  เลือดทั้งนั้นนะตรงนี้มันมีเลือดอีกอันหนึ่งนะครับ ต้องฆ่างู2ตัว เดี๋ยวไม่น่าใช่ฮิวมังกรซอนะ ที่จะสู้กับมันได้เป็นตัวอะไรเอ่ย จังหวะมันไม่มีเลยอะ แต่มันว่ายมานะ ไม่โดนอ่ะ เดี๋ยว ตัวอะไรดี ไม่มีไหวเหรอ ไม่มีไหวเหรอวะ พิกชื่อทำอะไรได้ ไม่ใช่ครับ ใช้ตัวอะไรอะ Spider Monkey เหรอ ฮะทำอะไรอะ สู้มันยังไงอะ อ๋อ ระหว่างมันอ้าปากนี่แหละ อ๋อ เข้าใจแล้ว เออ อ๋อ ผมก็งงตั้งนาน มันใบ้มาแล้วนะว่าใช้ Swarm Fire นะครับ อ๋อ ไม่ยอมให้กูนั่นแหละ รอครับ ไม่ยอมแล้วอะ ไม่ยอม ไม่ยอมพ่นแล้ว ฮะ ทำไมอะ ต้องเปลี่ยนตัวเหรอ ฮะ มันใช้อะไรอะ คือมันเปลี่ยนวิธีการสู้เหรอ ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวผมหาวิธีก่อน เออ คือต้องทำยังไงอ่ะอันเนี้ย ไม่เข้าใจอ่ะ อ๋อ ต้องรอครับ แต่มันนานมากเลยนะทุกคน กว่ามันจะ อุ๊ย กว่ามันจะพ่นอ่ะ โหทุกคนรอกันนานเลยอะ รออะ ไอ้ที่นี่มันโชว์งูนี่ว่ะ ฮะ ฮะ ไอ้เหี้ย โห คือมันจะพ่น2รอบ ไม่รู้เลยว่าดาวไวมัสไม่มีโชว์งูด้วยไอ้เหี้ย นี่ไงนี่ไงเข้าไป โอเคครับ อ้าว หลับอ้าว เดี๋ยวเหมือนมึงละ เดี๋ยวมึงละมามึงมากูกับกูมา จะมาจะโมจะคุยแล้วมาก็เควินเอ้ยอยู่ ยังไม่โดน กูว่ากูกันไว้ดีกว่าวะ แต่ถ้ามันขู่แล้วเราต้องเข้าไปนะ เราไม่รู้ว่ามันจะอะไรยังไงตอนไหนนะฮะ part ที่แล้วก็หลายชั่วโมงเลยนะ แน่ กูดูมึงอยู่อันนี้ไงเข้าไปเลยครับอันเนี้ย จะหงุดหงิดขึ้นโอเค โชว์งูไอ้เหี้ย โชว์งูของจริงไอ้เนี่ย <laughs> นี่มันโชว์งูนี่หว่า part นี้จะเบื่อๆหน่อยนะครับเพราะว่า มันให้เราฆ่าไอ้ตัวเนี้ยซึ่ง มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ แบบต้องรออ่ะเกม Ben10 Protect the Earth มันเป็นประมาณ feel นั้นแหละ ยังกูดูมึงอยู่กูดูมึงอยู่ เอาใหม่ใกล้ๆแล้วปาใส่ เฮ้ย เย็นเย็น อีกรอบนึงครับใจเย็นนะ โอ้เหี้ย โอ้ สมชื่อครับยาสมยาสมชื่อเลย โชว์งู ตั้งปกเก็บพาเนี้ยโชว์งูแน่นอน โชว์งู ยังกัดก่อนทำจะพ่นละ เนี่ยพ่นละ เรียบร้อยครับ หันหลังให้ด้วยไอ้เท่เท่ปะล่ะ กดให้กูได้แล้ว
Use Cannonbolt's burnout ability on the ramp to clear wide gaps.
โอเคเขาปู่บอกว่าให้ใช้ Cannonbolt ในการในนี่นะครับ เซฟแล้วสุดยอด แล้วโคมาสโตนกูไปไหน เล็งดีๆเฮีย โอเค ฟิก ฮิลอัปเกรดครับเลือดเยอะขึ้นนะ แล้วมีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลยปู่ ปู่มั่วแล้ว ปู่หลอกกู นั่นเนี่ยแล้วก็กลับไงล่ะเนี่ยเอาทีนี้ เฮียแล้วมาทำไมอ่ะ บินกลับอ่ะ ไม่มีเจ็ตเลย์ด้วย โอเค เกือบมึง Swamp Fire ทำเสียงให้ สวย ต้องปีน ลงไปอะไร เดี๋ยวอันนี้ต้องทำลาย ฮะ เมื่อกี้เอ้ยรีบเหรอ เหี้ยอะไรเนี่ย กูต้องไปเจออะไรเนี่ย ใจเย็นดิเพื่อนพี่เอ้ยพี่น้อง โอเคพลังเพิ่ม อะไร โหเยอะอะ ให้ทำอะไรอะ เหี้ย แล้วมีตัวละครอะไรที่มันกัน นี่ได้ดีวะ ผมไม่รู้ว่าผมไม่เคยเล่นด่านนี้นะ ขึ้นได้ปะ ปีนขึ้นได้นะ ปักแหละโอ้ย ได้ทำอะไรอ่ะ เข้าไปในนั้นแน่ๆ อ๋อเจอละ มันไม่ถึง มันไม่ถึงครับ แล้วไป ไม่คือ พัง ยอด ฐานลับไปในวิวแก๊กมึงทำอะไรเนี่ย เออ จริงในเกมมันดู เชี่ยออกบิ๊กชิลแน่ๆ ทำอะไรอ่ะเข้าไปไม่ได้แน่ๆนี่ Mission Impossible ชัดๆ คิดว่าได้ไหม กูปวดหัวกูร้องไห้ไอ้สัสกูต้องมาเล่นตรงนั้นใหม่อีกไอ้เหี้ยมันไม่ได้เซฟอ๋อเรียบร้อยดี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  ไม่ได้ตรงนี้เก็บไป จริงมึงเดินข้ามก็ได้เว้ย นี่อะไรเนี่ยโอ้ว้าว ชอบเลยเบนงานนี้มึงอะ ที่ไหนเนี่ย นี่อะไรครับเนี่ย โอ้ว้าว แล้ว โอ้ยแก้วไอ้เหี้ยมึงเป็นเกมกระโดดอีกแล้วไม่ชอบเลยมึงรู้ไหม มึงทำ motion กระโดดใหม่เออเชื่อกู กูเริ่มมาจากตรงนี้เลยเหรอ งั้นตัด part นี้เลยแล้วกัน